สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลย กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบ random กันในหัวข้อ เธอกับฉันและรักของเรา เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขา มีความในใจอะไรอยากบอกคุณ และคุณมีความคาดหวังอยากให้เขาทำอะไร มันจะ มีอะไรเกิดขึ้นกับความรักของเราในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ random ถ้าใครเปิดเข้ามาเจอแล้วฟังรู้สึกว่าพลังงานตรงกับเราสามารถฟังต่อได้เลยนะคะ เอาละมาดูกัน สำหรับวันนี้เนาะเราก็มีไพ่วางอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวหยิบมาทั้งหมด10ใบ เรามาเช็คพลังงานของความรักของคุณทั้งคู่กันก่อนว่าในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกเลยเนาะ ใบแรกนะคะสำหรับพวกคุณ ว้าว ทำไมถึงเกิด3ดาบขึ้นมาสำหรับพวกคุณใบแรกเลยนะคะ เธอกับฉันและรักของเราเปิดมาใบแรก ก็3ดาบเลยทุกคนถ้ามันพลังงานตรงฟังต่อได้นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับตัวเองสามารถผ่านได้เลยในตรงจุดนี้นะคะ แต่ถ้ามันตรงกับตัวเองสามารถฟังต่อได้เลยมาใบที่2นะคะ มาส่งพลังมาช่วยกันใบที่2จะเป็นอะไร5ถ้วย มันเหมือนมีเรื่องที่เรายัง move on ไม่ได้เหมือนมันมีเรื่องในอดีตที่มันยังรู้สึกค้างค้างคาคาหรือมันจะเป็นในแนวแบบ เขาเรียกว่า คนในอดีตคนเก่าของเรายังมีอิทธิพลกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นหรือที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเรามันสามารถเกิดอารมณ์หรือความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ได้นะคะใบต่อไปใบไหนดี รู้สึกว่าใบนี้นะคะมาดูกัน1ดาบมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบรักนะแต่ไม่อยากผูกพันเป็นเหมือนเนี่ยค่ะทุกคนดูใน หน้าไพ่นะคะเป็นเหมือนวนอยู่เนี่ยถามว่าในหัวมีความรักความคิดเยอะไปหมดมีเรื่องให้คิดนั่นนู่นนี่ ต้องทบทวนเนี่ยค่ะเหมือนมันคล้องจองกับ5ถ้วยอันนี้เลยเหมือนยังมีเรื่องราวในอดีตที่ลืมไม่ได้ถามว่ารักไหมรัก ในความรักครั้งนี้ค่ะรักแต่มันยังแบบไปต่อยังไม่ได้เหมือนมีเรื่องอะไรที่จะต้องกลับไปแก้ไขหรือมีพลังงานของคนเก่าเข้ามาพัวพัน ใบต่อไป อัศวินไม่ใช่อัศวินคิงถือเหรียญค่ะทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่เหมือนดูเหมือนจะมั่นคงดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ทำไมมันถึงขึ้น3ดาบ5ถ้วยแล้วก็1ดาบมาขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานไพ่ใบที่5ก็คือไพ่ที่มีอิทธิพลกับพวกคุณมากๆนะคะ10คทา อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบเยอะความเหนื่อยความท้อมันหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เนาะจนทำให้คุณรู้สึกว่าการกระทำของเขาทำให้เราคิดถึงคนเก่าหรือแบบ นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ กับคนเดิมๆในอดีตของเรามันเป็นแบบ ความรู้สึกที่มันคิดเหมือนวน เหมือนออกจากความคิดตัวเองไม่ได้เหมือนติดวังวนเหมือนติดกับดักของความคิดอะค่ะซึ่งที่ผ่านมาความรักของพวกคุณดีนะไปด้วยกันดีเลยแต่พอมาถึงจุดเนี้ยในปัจจุบันในช่วงที่คุณเข้ามาเนี่ยเหมือนความรักอะมันมีปัญหาแบบ เกิดจากความแบบต่างฝ่ายต่างมีภาระต่างฝ่ายต่างมีความรับผิดชอบ คือพอมันเหนื่อยแล้วมันเหมือนจัดการ เขาเรียกอะไรจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้จัดการตัวเองไม่ได้มันก็เหมือนแบบ ทำให้เราไป มีความคาดหวังกับคนรักว่าเขาจะต้องทำอย่างนั้นคนนั้นต้องทำอย่างนี้เหมือนเราไปคาดหวังในตัวเขาแล้วมันแบบพอมันผิดหวังมันก็เลยรู้สึกเฟลมากนะคะ เนาะนี่คือพลังงานไพ่ที่มันเกิดขึ้นใน5ใบแรกนะคะมา เรามาดู ใบที่6อันนี้เป็นพื้นฐานดวงด้านความรักเฉพาะจะเปิดทั้งหมด10ใบนะคะใบที่6มาดูกัน ไพ่อนาคต ไม่เป็นไรทุกคน มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของ ความรักของคุณมันเป็นเหมือนบททดสอบหนึ่งที่เข้ามาว่าเราทั้งคู่เนี่ยเธอกับฉันเนี่ยคุณและเขาเนี่ยจะไปด้วยกันรอดไหมเนี่ยพลังงานไพ่ขึ้นดีมากตำแหน่งที่6นี้คือไพ่แห่งอนาคตนี่คือ9เหรียญความแบบ อิสระความสุขในการใช้ชีวิตเหมือนแฮปปี้มากขึ้นใบที่7มันเป็นเหมือน ความรักของคุณครั้งนี้เหมือนต่างฝ่ายจะต้องปรับตัว เข้าหากันเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมฉันเป็นอย่างนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างคาดหวังซึ่งกันและกันแล้วถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณ control ควบคุมทุกอย่างไม่ใช่ไปควบคุมเขานะคะควบคุมแบบ เหมือนเราเป็นจุดที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าจุดนี้เราควรปรับตัวเข้าไปหรือจุดนี้เขาควรปรับตัวเข้ามาเรียนรู้จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะได้รับคำตอบและจุดเปลี่ยนที่ดีนี่ไงคะสองคทามาแล้ว เป็นการมองเห็นอนาคตร่วมกันแล้วก็เหมือนเป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแค่เราเรียนรู้และปรับตัวเข้าหากัน พยายามมองเห็นข้อดีและข้อ เขาเรียกอะไรข้อด้อยที่จะมาปรับร่วมกันใบต่อไปใบที่9ว้าวสี่เหรียญ คุณทั้งคุณและเขาเลยนะคะความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่แบบต่างฝ่ายต่างยึดติดในความเป็นตัวเองอยู่เนี่ยค่ะคุณก็คิดว่าเฮ้ยทำไมฉันก็ทำของฉันเต็มที่แล้วในมุมเขาเขาก็คิดว่าเขาทำเต็มที่แล้วเหมือนกันแต่ด้วยความที่คุณทั้งสองคนนะคะมีความรักเป็นตัวเหนี่ยวนำเป็นตัวกลางเป็นตัวแบบ คุณจะไม่ได้ยอมปล่อยกันไปขนาดนั้นคุณก็ยังมีความห่วงใยมีความหึงความห่วงกันอยู่มากใบสุดท้ายใบสรุป ควีนถือถ้วยถ้าปัญหาอะไรหรือมันมี ที่ไม่เข้าใจกัน Queen of Cups มาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นตัวเหนี่ยวแต่ถ้า คุณต้องการตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาคนที่จะช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างความรักความสัมพันธ์คุณได้เป็นผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าคุณอาจจะเป็นพลังงานไพ่ของคุณแม่หรือคนที่คุณสนิทใจมากๆเขาจะช่วยคุณได้ในประเด็นนี้นะคะเอาละทั้ง10ใบพื้นฐานความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราเอา10ใบไปเรียงกันก่อนนะทุกคนใบแรกที่เราได้มา3ดาบ มันอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น จากพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้เราคิดถึงคนเก่าๆของเรา มันเป็นความรักที่มันเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันที่ผ่านมาคือดีมากนะเพียงแต่ต่างฝ่ายต่างมีภาระความรับผิดชอบความเหนื่อยมันเป็นจุด ของแบบทำให้เราแบบนอยหรือมีปัญหากันได้มันขึ้นอยู่กับการพูดคุยนะทุกคนเนี่ย ไพ่อนาคตของพวกคุณดีมากคือ9เหรียญ ความสุขความมั่นคงขอแค่คุณเนี่ยเรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับเปลี่ยนเข้าหากันคุณจะมองเห็นโลกใบใหม่อนาคตที่เกิดขึ้นร่วมกันนะคะคุณไม่มีวันแบบ แยกจากกันได้ง่ายๆหรอกเพราะคุณยังมีความรักความสัมพันธ์ที่เหนียวรั้งกันอยู่นะคะทุกคน เอาละเรามาดู ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาคนนั้นนะคะทุกคนมาดูกันเขาคนนั้นคนที่เราพูดถึงถามถึงอยู่ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะว้าวสามคทา เขาอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณ สามถ้วยเนี่ยเขาอยาก ไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองไปแบบพาคุณออกไปสังสรรค์ไปมีเขาเรียกอะไรหากิจกรรมทำที่มีความสุขร่วมกันเขารู้สึกอยากเฝ้ามองอยากดูคุณเป็นคนที่มีความสุขเขาคาดหวังในตัวคุณพอสมควรนะคะเขาคนนี้นะเขาคาดหวังให้คุณเป็นคนในมุมที่เขาต้องการพอสมควรเขาอยากเห็นความสดใสในตัวคุณเขาอยากเห็นความสุขรอยยิ้มที่มันเกิดขึ้นกับคุณสามถ้วยนี้คือเป็นการเฉลิมฉลองเขาอยากอยู่กับคุณอยากใช้ชีวิตอยาก มีกิจกรรมทำอะไรกับคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ มา เขามีอะไรอยากบอกคุณกับความรักครั้งนี้นะคะ The Empress คุณคือคนที่เขาคิดแล้วว่า ไม่ใช่คิดสิ คุณคือคนที่เขาเลือกแล้วว่าคือคนที่ใช่ ที่จะเป็นแม่หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาในอนาคตนะคะ The Fool เพียงแค่บางทีเขาต้องการพื้นที่ที่เป็นอิสระ เขาไม่ได้ต้องการให้แบบ เราเขาเรียกอะไรอะ ไปใช้พื้นที่เขาต้องการ safe zone เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว ถามว่าไปกับคุณได้ไหมไปได้ แต่บางทีพื้นที่ส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สวยและมีความมั่นคงมากๆนะ ฉะนั้น เชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณแค่ เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการคิดในการใช้ชีวิตในบางครั้งแค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะ ความรู้สึกเขาไปแล้ว สิ่งที่เขา อยากบอกเราไปแล้ว มาดูกัน ความรักความสัมพันธ์นี้มี ทิศทาง ไปใน รูปแบบไหนบ้างนะคะ หนึ่งถ้วย ยังไงก็คือความรักที่เต็มเปี่ยมมากๆสำหรับคู่ของคุณนะคะ แต่มันมีความลังเลความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เดวิลมาบอกว่ามันเป็นบททดสอบหนึ่งที่จะเข้ามาว่าคุณและเขานั้นมีความจริงใจกันขนาดไหนสำหรับความรักครั้งนี้ คุณพร้อมที่จะจับมือกันเดินต่อไปจนถึงจุดหมายปลายทางข้างหน้าหรือเปล่า เพราะว่าความรักของพวกคุณทั้งคู่เป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้กันด้วยความจริงใจจริงๆนะคะ มาดูสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรใบแรกนะคะ ว้าว 9ถ้วยทุกคน สุขสดใสแฮปปี้คุณดูพลังงานไพ่ได้เลย แต่มันอาจกว่าจะไปถึงอ่ะ 9คทาเหนื่อยหน่อยนะ มีอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้ว 9ถ้วยจะเป็นของคุณนี่คือความสัมพันธ์สุดท้ายนะ คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา มาดูกัน สุดท้ายไพ่อยากแนะนำอะไรกับความรักความสัมพันธ์กับคุณในครั้งนี้นะคะ 5เหรียญมันอาจจะเหนื่อยหน่อยท้อหน่อยกับปัญหาที่เข้ามานะคะ อยู่กับมันและเรียนรู้ก้าวเดินไปพร้อมๆกัน เนี่ย 1เหรียญการแต่งงานความ อะไรความโชคดีความสัมพันธ์การรวมตัวกันเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะคุณเห็นไหมมือสองข้างที่แบบโอบอุ้มเหรียญใบนี้อยู่คือการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉะนั้นสู้และฝ่าฟันไปด้วยกันให้ได้ และใบสุดท้ายมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบเหนื่อยท้อแบบนี้อาจจะวนลูปกันอยู่สักพักหนึ่งเพราะมีเหมือนไม่คุณก็เขาแหละยังมีเขาเรียกอะไรคนรักเก่าติดอยู่ในใจมันยังลืมไม่ได้เพราะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก็เลยทำให้เราแบบ ยังคิดถึงคนเก่าในอดีตอยู่มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เป็นสองดาบลังเลนั้นก็ได้นะคะมาสุดท้ายถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นไพ่แนะนำอยากให้คุณทำอะไรสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อัศวินถือคทาต่างคนต่างแบบแรงอ่ะเขาเรียกอะไรต่างคนต่างมีความเป็นตัวตนอนัตตาในตัวเองสูงมากนะคะ ฉะนั้นเนาะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับอาจจะมีบางฝ่ายเนี่ย judgment คือบางทีอ่ะบางคนเขาต้องการการปลดปล่อยหรือการแบบ ไกด์ไลน์ให้เขาหน่อยว่าเขาควรจะทำยังไงไปทางไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ The Star เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักที่คุณมีให้กันแมกๆมันจะเป็นตัวเหนี่ยวนำ คุณเชื่อว่าเขาเป็นแบบนี้ได้หรือคุณเชื่อว่าคุณปรับแบบนี้ได้ไปด้วยกันได้ นี่คือทางแก้ไขของพวกคุณนะคะเนี่ยลดความเป็นตัวตนแล้วก็มองความเป็นเขาให้มากขึ้นถ้ามองในมุมกลับกันถ้าเราไปอยู่จุดนั้นเราจะคิดยังไงหรือถ้าเขามาเป็นเราเขาจะคิดยังไงเมื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอยู่ที่เนี่ยค่ะเราเรียนรู้แล้วเราปลดปล่อยความคิดหรือพูดคุยได้เรียนรู้กันหรือเปล่าจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าเราได้เรียนรู้หรือพูดคุยกันแล้วเข้าใจความ เป็นกันและกันมากขึ้นมันจะนำมาซึ่งเดอะสตาร์ซึ่งเป็นความรักที่ เกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟังคำทำนายนี้ ถ้าถูกใจยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ